สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับผมบนช่อง YouTube นะครับช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการรู้วาระจิตนะครับของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระกรรมฐานสายป่านะครับสำหรับเรื่องราวของหลวงปู่มั่นที่รู้วาระจิตนะครับผมก็เคยเล่าเรื่องราวไว้แล้วนะครับบางคลิปนะครับก็เช่นเรื่องของหลวงปู่เจี๊ยะจุนโทนะครับที่ท่านได้เดินทางเพื่อไปพบหลวงปู่มั่นนะครับในครั้งแรกนะครับซึ่งท่านก็เดินทางเนี่ยไปถึงภาคเหนือนะครับไปจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งท่านก็ได้พบกับความยากลำบากในการเดินทางไปนะครับจนท่านเนี่ยได้อธิษฐานจิตนะครับระลึกถึงหลวงปู่มั่นนะครับว่าอยากจะพบหลวงปู่มั่นนะครับจนท่านเดินทางไปถึงในที่ที่หลวงปู่มั่นเนี่ยจำพรรษาอยู่นะครับซึ่งหลวงปู่มั่นเนี่ยก็ได้ออกมานั่งรอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะติดเรื่องราวไว้ให้นะครับใต้ คลิปที่ผมเล่าปัจจุบันนี้นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ แล้วก็อีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ผมเคยเล่าไว้นะครับเป็นเรื่องราวของหลวงปู่ทองสุขสุจิตโตนะครับซึ่งท่านก็เดินทางเนี่ยเพื่อไปพบหลวงปู่มั่นเช่นกันนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็หลวงปู่มั่นเนี่ยก็หยั่งรู้วาระจิตนะครับก็ได้มาช่วยหลวงปู่ทองสุขนะครับจากฝูงหมาป่าด้วยญาณอภิญญานะครับแล้วก็ออกมารับหลวงปู่ทองสุขเนี่ยกลางทางด้วยนะครับก็เนื่องจากว่ากลัวหลวงปู่ทองสุขนั้นจะหาท่านไม่เจอหรือว่าจะเจอความยากลำบากนั่นเองนะครับก็เป็นความเมตตาของหลวงปู่มั่น แล้วก็เรื่องราวของการหยั่งรู้วาระจิตนะครับใน พระสงฆ์นะครับก็มีเรื่องราวอีกมากมายนะครับผมเคยฟังเทศนะครับจาก พระภาสกรนะครับภูริวัฒโนนะครับซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นพระนักเทศชื่อดังของประเทศไทยเลยนะครับซึ่งท่านก็มีประสบการณ์ในการเทศแล้วก็บวชมานานเหมือนกันนะครับก็มีเรื่องราวที่ท่านครั้งหนึ่งได้เป็นฆราวาสนะครับท่านก็ ประสบปัญหาทางธุรกิจนะครับอยู่ช่วงหนึ่งนะครับท่านทำธุรกิจถ่ายรูปนะครับในช่วงหนึ่ง ก็ มีคนมาแนะนำท่านนะครับก็คือเป็นแม่ชีนะครับมาแนะนำท่านว่าถ้าเกิดอยากที่จะธุรกิจรุ่งเรืองนั้นก็ต้องทำบุญนะครับทำทานรักษาศีลแล้วก็ภาวนาตอนนั้นแม่ชีก็ได้แนะนำให้ท่านเนี่ยเดินทางเนี่ยไปทำบุญกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหรือหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสูงนั่นเองนะครับซึ่งท่านตอนแรกเนี่ยท่านก็ไม่รู้จักนะครับว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นคือพระอย่างไรนะครับทีนี้ท่านก็เดินทางไปตามคำแนะนำนะครับเนื่องจากว่าท่านก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับเนื่องจากว่าประสบปัญหาทางธุรกิจอย่างมากท่านก็เลยเดินทางไปเพื่อทำบุญกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทีนี้เมื่อไปถึงแล้วนะครับก็เห็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับก็มีการถวายสังฆทานท่านก็เลยซื้อสังฆทานเนี่ยเพื่อไปถวายหลวงพ่อฤาษีลิงดำระหว่างนั้นนะครับหลังจากที่มีการถวายสังฆทานนะครับของญาติโยมที่ต่อแถวต่อคิวเข้าไปนะครับท่านก็จะอวยพรนะครับว่าขอให้รวยนะขอให้รวยนะอย่างนี้นะครับ ตอนนั้นพระภาสกรซึ่งซึ่งเป็นฆราวาสอยู่เนี่ยก็รู้สึกแปลกใจนะครับแล้วก็รู้สึก คิดไปในใจนะครับว่าพระอะไรสอนให้คนโลภนะคิดไปอย่างนั้นนะครับทีนี้เมื่อถึงคิวที่พระภาสกรจะนำสังฆทานนี้นะครับไปถวายหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับก็ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลวงพ่อก็ให้ พระคำข้าวนะครับสมัยนั้นหลวงพ่อพระภาสกรเนี่ยก็บอกว่าทำ ทำบุญสิบบาทได้แล้วหนึ่งองค์นะครับสมัยนั้นนะแต่ปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างแพงนะสำหรับพระคำข้าวทีนี้ เมื่อถวายแล้วปุ๊บนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็หันมามองหน้าพระภาสกรก็เลยกล่าวว่า หรือว่าอยากจนนะครับพระภาสกรก็ตกใจนะครับเพราะว่าตนเองนั้นเพียงแค่คิดในใจนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ การที่มีการหยั่งรู้วาระจิตนะครับของพระผู้ทรงอภิญญานะครับหรือพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นเองนะครับตอนนั้นพระภาสกรก็ตกใจอย่างมากนะครับแล้วก็ เริ่มรู้จักหลวงพ่อฤาษีลิงดำนับแต่นั้นมานะครับแล้วก็อีกเรื่องราวหนึ่งที่พระภาสกรเนี่ยได้ประสบกับเหตุการณ์กับตนเองเลยนะครับโดยเฉพาะ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนนะครับซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นด้วยเช่นกัน ท่านบอกว่าหลวงตามหาบัวเนี่ยมีจิตหยั่งรู้ใจคนอย่างรวดเร็วเลยนะครับตอนนั้นท่านก็เดินทางไปที่วัดป่าบ้านตาดนะครับท่านก็ประสบพบเห็นว่าบางคนเนี่ยคิดไม่ดีเนี่ยท่านก็พูดเสียงดังออกมานะครับว่าหยุดได้แล้วนะครับพระภาสกรก็พูดติดตลกนะครับว่าบางครั้งไป หาพระคุณเจ้าเนี่ยโดยเฉพาะหลวงตามหาบัวเนี่ยก็พยายามจะภาวนาพุทโธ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 ไปเรื่อยนะครับเพราะว่ากลัวจิตจะคิดเป็นแนวทางไม่ดีนะครับกลัวท่านดักจิตได้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์ของพระภาสกรเกี่ยวกับพระผู้ทรงหยั่งรู้นะครับที่ท่านได้ประสบพบเห็นมานะครับก็มีอยู่สององค์ก็คือหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแล้วก็หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนั่นเองทีนี้มากล่าวกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องการหยั่งรู้วาระจิตของหลวงปู่มั่นนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการหยั่งรู้วาระจิตของฆราวาสแล้วกันนะครับที่หลวงปู่มั่นเนี่ยหยั่งรู้จิตของฆราวาส ถ้าเกิดกล่าวถึงบรรดาครูบาอาจารย์ของพระกรรมฐานสายป่านะครับต่างก็ยกย่องกันนะครับว่า จะมีญาณหยั่งรู้วาระจิตของคนอื่นนะครับโดยเฉพาะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับท่านเนี่ยจะเก่งในเรื่องของวิชาด้านนี้อย่างมากนะครับใครที่คิดอย่างไรเนี่ยหลวงปู่มั่นก็จะรู้ได้นะครับ ถ้า องค์ท่านต้องการจะรู้ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลท่านก็รู้หมดนะครับ ก็หลักฐานเนี่ยประจักษ์ให้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าในประวัติครูบาอาจารย์ของหลวงปู่มั่นนั้นก็จะเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการหยั่งรู้วาระจิต ของหลวงปู่มั่นไว้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าคิดไม่ดีเนี่ยหลวงปู่มั่นก็มักจะทักนะครับแล้วก็จะสั่งสอนทันทีจนลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยเมื่ออยู่กับท่านเนี่ยจะต้องระมัดระวังความคิดกันเป็นที่สุดเลยนะครับต้องระวังใจไม่ให้คิดนอกลู่นอกทางนั่นเองนะครับไม่เช่นนั้นนะครับก็จะโดนทักโดนสอนด้วยคำสอนที่แปลกๆชนิดที่คาดไม่ถึงเสมอเลยนะครับบางท่านเนี่ยบางรูปบางองค์เนี่ยก็กลัวหลวงปู่มั่นเหมือนกันนะครับฆราวาสเนี่ยยิ่งกลัวหลวงปู่มั่นเหมือนกันนะครับตามเรื่องราวเพราะว่าไม่ค่อยกล้าจะถามอะไรต่างๆนะครับบางครั้งก็ไม่ค่อย บางครั้งก็เนี่ยก็ พยายามจะระงับความคิดไว้นะครับเพราะว่าเกรงกลัวต่อการหยั่งรู้วาระจิตของหลวงปู่มั่นนั่นเอง ตัวอย่างของฆราวาสนะครับที่หลวงปู่มั่นเนี่ยได้หยั่งรู้วาระจิตนะครับก็เมื่อครั้งที่หลวงปู่มั่นเนี่ยได้พักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับโยมย่านุ่มนะครับชุวานนท์เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญนะครับในการอุปถากวัดแล้วก็พระเณร ในบรรดาพระเณรต่างก็ให้ความนับถือท่านนะครับว่าท่านเนี่ยมี มีความเคารพนะครับต่อหลวงปู่มั่นอย่างมากนะครับแล้วก็มีความเกรงใจต่อโยมย่านุ่มกันทั้งนั้นนะครับ ปัญหาที่ญาติโยมต้องการจะกราบเรียนหลวงปู่มั่นนั้นนะครับก็ด้วย ที่วัดป่าสุทธาวาสนั้นนะครับในระยะเข้าพรรษาก็จะมีพระภิกษุสามเณรเนี่ยจำนวนมากแทบจะล้นวัดนะครับญาติโยมเนี่ยแทบจะรับภาระเลี้ยงดูไม่ค่อยไหวแต่พอออกพรรษาแล้วนะครับพระเณรต่างก็แยกย้ายกันไปหมดวัดเนี่ยก็ดูแทบร้างไปเลยนะครับจะหาพระเณรทำบุญด้วยเนี่ยก็แสนยากลำบากทีนี้คณะที่ศรัทธานะครับก็ได้ปรึกษากันว่าเห็นว่าจะนำเรื่องนี้ไปกราบบอกหลวงปู่มั่นนะครับขอให้ท่านเนี่ยได้จัดการพระเณรอยู่จำอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดนะครับหลังออกพรรษาจะได้ไม่มีเหมือนสภาพวัดร้างนะครับ ปัญหาก็คือว่าใครจะเป็นผู้กราบเรียนท่านนะครับต่างคนก็ต่างกลัวจึงได้ขอร้องแกมบังคับให้โยมย่านุ่มนะครับนำเรื่องนี้นะครับเข้ากราบเรียนหลวงปู่มั่น ส่วนคนอื่นเนี่ยก็จะรอฟังข่าวอยู่ห่างๆนั่นเองนะครับพอดีว่าไม่กล้าก็เลยให้โยมย่านุ่มเนี่ยไปดำเนินการแทนนั่นเอง ในวันหนึ่งนะครับหลวงปู่มั่นท่านก็นั่งใต้ร่มไม้อยู่เพียงรูปเดียวก็กำลังเหลาไม้กวาดทางมะพร้าวอยู่นะครับ ก็ท่านก็นั่งหันหลังอยู่ทีนี้โยมย่านุ่มเนี่ยก็รวบรวมความกล้านะครับค่อยๆเดินย่องเข้าไปย่องเข้าไปย่องเข้าไปด้วยอาการแผ่วเบาที่สุดเลยนะครับพอได้ระยะที่ห่างพอสมควรนะครับท่านก็หยุดลงแล้วก็นั่งลงแล้วก็กราบหลวงปู่มั่นสามหนนะครับแต่กราบข้างหลังนะครับไม่ให้หลวงปู่มั่นเห็น หลวงปู่มั่นก็ยังคงนั่งเหลาไม้กวาดทางมะพร้าวอยู่เป็นปกตินะครับก็ไม่ได้หันมา ทีนี้โยมย่านุ่มนะครับก็เลยกราบแล้วก็นั่งประนมมือนิ่งๆอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็พูดอะไรไม่ออกเลยนั่งอยู่อย่างนั้นนะครับก็นานพอสมควรก็เลย กราบหลวงปู่มั่นอีกนะครับแล้วก็ค่อยๆคลานออกมาเฉยๆนะครับหมู่คณะเนี่ยก็พากันต่อว่าต่อขานกันขนาดใหญ่เลยนะครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะให้เนี่ยโยมย่านุ่มเนี่ยช่วย เป็น สะพานนะครับในการบอกกล่าวถึงกับหลวงปู่มั่นนั่นเอง ทีนี้ โยมย่านุ่มก็เลยรวบรวมความกล้าอีกเป็นครั้งที่สองนะครับก็เลยเดินเข้าไปนะครับแล้วก็ นั่งกราบเหมือนเดิมนะครับแต่พอจะอ้าปากพูดนะครับก็พูดอะไรไม่ออกก็คลานกลับมาเฉยๆนะครับ ส่วนหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านก็นั่งเหลาไม้กวาดทางมะพร้าวอยู่อย่างนั้นนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้จนครั้งที่สามโยมย่านุ่มเนี่ยก็ตั้งใจแล้วนะครับว่าตัดสินใจต้องไปครั้งนี้ให้ได้ก็เข้าไปกราบหลวงปู่มั่นนะครับแต่คราวนี้ครับหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านหันกลับมานะครับแล้วก็กล่าวดุนะครับโยมย่านุ่มนะครับพูดว่า ห่วงมันทำไมวัดขี้ดินขี้ดอนตายแล้วเอาไปด้วยไม่ได้ ก็วัดของตัวเองคือวัดใจวัดเนี่ยของหลวงปู่มั่นความหมายก็คือวอแหวนไม้หันอากาศต่อเต่ารอเรือนะครับก็คือวัดใจคือต้องทำการปฏิบัติอยู่ที่ใจตนเองนั่นเองนะครับ ท่านก็บอกว่าก็วัดตัวเองก็คือวัดใจ ทำไมไม่หมั่นกวาดให้มันสะอาดปล่อยให้มันรกรุงรังอยู่อย่างนั้นทีนี้โยมย่านุ่มเมื่อได้ฟังดังนั้นนะครับพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับยิ่งเพิ่มความกลัวต่อองค์หลวงปู่มั่นมากขึ้นนะครับแล้วก็พูดละล่ำละลักว่าเจ้าข้าดิฉันก็คิดอย่างนั้นอ่าเป็นอย่างนั้นไปนะครับทีนี้ พอพูดเสร็จแล้วนะครับก็ก้มลงกราบหลวงปู่มั่นแล้วก็คลานออกมาเฉยๆเลยนะครับเรื่องที่เตรียมไว้เนี่ยที่จะกราบเรียนท่านเนี่ยก็ไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวนะครับเพราะว่าก็รู้แล้วนะครับว่าท่านรู้วาระจิตแล้วท่านก็บอกว่าให้ไปเนี่ยทำการปฏิบัติใจตนให้มันสะอาดให้มันเข้าถึงธรรมส่วนเรื่องวัดไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวนะครับก็ให้เป็นไปตามนั้นนั่นเองนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับปฏิปทาของ หลวงปู่มั่นนั้นนะครับก็มีเรื่องราวนี่อีกมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับการหยั่งรู้วาระจิตนะครับก็ อย่างเช่นกรณีที่ท่านเนี่ยได้ เดินทางธุดงค์เนี่ยไปที่ จังหวัดลพบุรีนะครับจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำสิงโตเนี่ยท่านก็หยั่งรู้วาระจิตของหลวงปู่จันทร์ด้วยนะครับสิริจันโทเนี่ยก็คือว่า รู้ว่าท่านเนี่ยติดปัญหาข้อข้องใจในธรรมนะครับซึ่งท่านเนี่ยก็ไป อธิบายธรรมนี้ให้กับหลวงปู่จันทร์ในคราวหลังซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับ ก็เรื่องราวเกี่ยวกับรู้วาระจิตนะครับก็มีตัวอย่างนะครับในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับการหยั่งรู้วาระจิตของฆราวาสก็คือโยมย่านุ่มนั่นเองนะครับส่วนเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับประวัติพระคุณเจ้านะครับผมก็จะทยอยทยอยเล่าไว้นะครับสามารถกดติดตามได้นะครับที่ช่องบน YouTube ช่องนี้นะครับช่อง FaithThaiStory ครับแล้วก็บนเพจ Facebook นะครับพบการอัปเดตได้เหมือนกันนะครับที่เพจภารกิจเที่ยววัดโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ